เคลียร์สถานที่ให้แล้ว
โอเคนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมมั่งไดนอจาโอ้ยใส่เสือแมนยูมาเดี๋ยวบ่ค่อยอยากรับปานใด
สวัสดีครับ อยากหลงทางมา หลงทางมา
<laughs> ค่าบ้านนี่บ่ค่อยอยากรับปานใด
จ่าเอ็มมีเมียยังนี่
มีแล้วครับมีแล้ว
โอ้ยเนาะ
ฮะมีเหรอบ่
<laughs> มีแล้ว
หามันเนี่ยว่า
เฮ้ยตะกี้คือว่าโสด
ได้ยินบ่
นั่นนี่ก็ได้
ว่าเจ้าเป็นลูกเขยอยู่คือมีหรอก
อย่าแม่จะสิมาจะแบบนั้น
<laughs>
อันนี้แม่น้อยอุดร
อืม
อันพุ่นแม่จำปีทานวิเศษ
เอาแนะนำให้น้ำแนะทางหลังนะ
อันนี้แม่ย่อยครับผม
แม่เบิ่งคลิป
อ๋อ
แม่เบิ่งคลิปจ่าเอ็มตลอดเลยเด้อ
สวัสดีครับ
อันนั้นพ่อทนครับผม
ว่าบ่เสียเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้เด้อ
อ๋อสวัสดีครับพ่ออ๋อ
ได้ยินบ่
ครับ
แม่เบิ่งคลิปให้ตลอด ว่าบ่เสียกดเบิ่งได้ในโทรศัพท์
อืมชื่อว่างไหนแน่
แม่น้อยอุดร
แม่น้อยอุดร
user อ๋อ
จ้ากดให้หน่อย
อันนั้นแม่จำปีท้าวิเศษ
มีช่องบ่มีช่องบ่
มีละเนาะ โอ้ยมี
อืม
เจ้าคือเบอร์หน่อยแม่ขั้วข่อย
ค่ะ
มีแต่ FC เอง
สุดยอดเลยครับโอ
พ่อกับ้แม่ข่อยนั่งซื้อๆบัดนี่เออ นี่ให้
ยังไงคือตาแดง <laughs> ใส่แว่นเนาะใส่แว่นเนาะ
<laughs> ว่า ใส่เอากระดีเฮือนนี่มีแม่นบ่
บ่ล่ะ
สมัยก่อนน่ะแม่เคยขอเบอร์โทรศัพท์จ่าเอ็ม
อืม
อยู่บ้านย่าชิไปเฮ็ดหยังกินกันสมัย
จ่าเอ็มยิงครับ
มันหลายมันหลาย
บ่สมัยใหม่ๆ
อืม
บัดนี้โทรไปว่าอยู่ปากใต้พุ่นแหม
เอา
<laughs> มันบ่แม่นจ่าเอ็มแต่เขียนไว้น่ะเป็นจ่าเอ็มแต่อยู่ปากใต้พุ่นน่ะ
ว่ามันหันไปตกพุ่นเนี่ยมันเห็นรถอยู่นั่นน่ะ
เอา
แล่นไปฮอดพุ่นแล้วมัน
แม่น้อยก็มาทางนี้คือกัน
รถผมแหม
โอ้ติ
<laughs> ได้เลี้ยวกลับมาเด้ นี่นะครับเรา
แม่น้อยจะไปกกอกวันที่1
อืม
มีนา
บ่ถามผมอยู่ตลาด
ไปอยู่
อะไรครับ
ตามอยู่ตลาดกับไทยบ้านมีแต่คนหูจักข่อย
บ่ขายของเลย
อ๋อ
เนาะตลาดตลาด
หาซื้อของด้วย
ไปอยู่ 9มื้อ
โหยไปสิกล้าจอดเนาะมาที่แรกนะครับ
จ่าเอ็มไปอยู่9 มื้อ
อืม
ไปพักอยู่บ้านแม่ครูสมจิต
อ๋อบางกกตูม
จ้า
โอ้ยินดีต้อนรับนะครับ แม่น้อยจะไปบุกกกอกนะครับ
ใช่จนถึงวันที่9ถึงกลับอุดร
อืม
อันนี้คืออันนี้พนักงานต้อนรับข่อยเด้นี่แม่ครัวข่อย
อืม
เออ อันนี้แม่น้อยอุดรอันนั้นแม่จะปีท้าพิเศษ
เอาว่าไง ไอ้ว่างเที่ยงเห็นทีมรีวอมมาบ่
คนน้องแสงคนน้อง
แม่น
มา
แสงเลยคนน้อง
พี่อ้อมมันสิมา
อืม
เพิ่นอยู่ในอุดรเดี๋ยวนี้
บวงสรวงงานอยู่ อุดรนะ
เออเห็นไปหนองคายบ่มื้อใดมื้อวานบ่
เมื่อวานไปหนองคาย
ขามเล่าว
บ่ยังให้ได้ขาม
แล้วข้ามไม่ได้หรอกตอนนี้เขายังไม่ให้ข้าม
อืม
ก็เพิ่นก็สิมาแบบขยายฐานตลาดนะ
อืม
โอ้บัดนี้ครับผมเจนจิลา Channel สวัสดีครับผมสวัสดีครับเจนจิลากลับมาบัดนี้
นี่พี่เจนมาแล้วครับ
เอาบ่เป็น Channel บ่
เปลี่ยนเป็น family แล้วนะคะ
เปลี่ยนเป็น Family แล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปยามมันผู้ยึดในครัวกัน
ไปพยายามผู้อยู่ในครัวกันไปนะ เอาสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับแม่
แม่มาตั้งแต่6 โมงเช้านู่น
อืม
แม่อยู่หนองแสงเนี่ยนี่แหละ
โอ้ ทีเด็ดเด้อเนี่ย
นี่จะเผาอีก
สอนเอาบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดคิดซื้อมาเขาเจ้ามา
อืมโอ
ว่าสิเฮ็ด้กุ้งเต้นใส่ตำบักหุ่งมันเลยตายก็เลยทั่ว
บ่เป็นหยังนี่เราเอาสุกๆนี่นะครับ
เนาะจะกินบ่คิดเนาะ
โอ้นี่นะครับ FC นะครับ
น้องใจมาส่งตั้งแต่1 โมงพุ่นอยู่
อืมมีหยังสิฝากฮอด FC
นาดีตำบลนาดี
ลุงพลบ่ครับ แนะนำตัวแหน่บ่ทันรู้จักอยู่
แม่จำปีทาวิเศษบ้านโคกกลางน้อยตำบลนาดีแต่ยินข่าวว่าลุงพลสิมาเลยมาลาบ
อ๋อหน้าดีบ้านพังงูนี่บ่
บ่นาดีหนองแสงนี่ล่ะ
อ๋ออยู่หนองแสง
น้องหน้าฝ่ายนาดีได้ยินข่าวว่าลุงพลสิมาเลยมารอแต่เช้าเลย
โอ้ ตา6 โมงมาเลยเจ้
1 โมงมา
เอ้ย7 โมง
อันน้องชายมาส่ง อันเห็นยายย่อยเราเดินยากเลยอยากมาหนึ่งเขาเฮ็ดกับเขาให้เราสินะ
มาซอยงานเพิ่นเนาะ
มาซอย
นี่ครับปลาเผาด้วยเนาะ
แต่อันนี้เขา เพิ่งหนึ่งเขา
ลุงก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะ ถามเบ้าหนูบ้างคันเนี่ย ไกลเราประมาณ50 โล นี่นะครับ แม่จำปีนะครับ
ดูคลิป จ้าดูคลิปตลอดกดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่อง
เป็น ครับผมขอบคุณมากนะครับ
จ้า
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่
สาธุ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
มีโอกาสพาไปเล่นบ้านนะเด้อ
ชอบคำนี้ นี่ไม่อยู่ไก่น้อง
นั่นล่ะ
มาส่งนี่เราไปนั่งฝ่ายนี่แป๊บเดียว
ว่ากับส่วนแอดซิดพาไปเล่นนะ ผมอยู่ศรีธาตุ ค่ายอยู่ศรีธาตุ
อันมาเอากาแฟน้ำขีดอยู่หมู่บ้านนึกว่ามันกาแฟกกอกสิมามื้อนี้เพิ่นเลยกกอกเพิ่นไล่สดอยู่เพิ่น อยู่หมู่กกขามนี่มอง
อ๋อมัน
มันน้ำนั่นนะมองจอวัดอะ
มองกระโดดนะกระโดดน้ำนะ
นั่นแหละ
อ๋อครับ นี่นะครับ ครัวเราก็เป็นแบบบ้านๆนะครับ เนี่ย ดังไฟเอาเนาะบ้านเฮาเนาะ
ไฟเอานี่ละท่าน
เอาถ่านน่ะนี่แหละที่เด็ดเราเตาถ่านนี่ฟืนครับ
อยู่แบบสองเท่าเนาะเดินยากๆเนาะเพราะมาแต่เสาตัวเหลือตัวเล่าเดินยางน่ะนะอยากมาซอยเล่านะ
ครับครับ
ยังอยากมาเห็นลุงพลน่ะเนาะ
แต่ทีมงานมาหลายอยู่ได้ว่า
อยากมาเห็นลุงพลแบบว่าเฮาบ่ได้ไปไกลตอนมาทอดกฐินแม่ก็อยากมาอยู่มันบ่มีคนพามา
บ่ได้มาบ่กฐิน
บ่ได้มา
โอ้เสียดายเนาะ
ตอนนั้นคิดมาส่งคิดลุงพลก็ตามมาเบิ่งดูทุกคลิปนั่นแหละกดให้คิด ตั้งแต่แอดคิดอยู่ไอ้ก็อีแม่ติดตามเพราะว่า คิดอยู่อำเภอหนองแสงตำบลหนองแสงโอ้อยู่บ้านเดียวกับแม่ตัวน่ะ แม่ก็เลยถามบ่พ่อไรสดเลยโทรถาม
เอาถามไปถามมาจังรู้ว่าอยู่นี่
อยู่บ้านเป็นญาติกันห่างๆเป็นอัน
อ๋อเป็นญาติห่างๆ
น้องแม่คิดนี่เป็นน้องสาวอัน แม่อา ตาวิเศษอยู่บ้านนี่ละ
ซ้ำเป็นเครือญาติกันเนาะ
เยอะทั้งญาติกันล่ะแต่ว่า อันผู้น้องพอน่ะเสียแล้ว ตาวิเศษแม่อยู่ คุณก็หลายได้อยู่อัน
ครับผม
อยู่อันมันตาดก็หลายอยู่ผู้เจ็ดก็มี
วัดป่าบ้านตาดไปดุอยู่เด้
ลูกหลานแม่อยู่บ้านตาดนะอยู่ใกล้ฟ้าบ้านตาดเจริญแล้วคือว่าเห็นงามสิเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป
เฮ้ยเขาเฮ็ดทางสี่เลนเขานายกมาว่างั้นนะ
นั่งว่านี่แหละ
ครับผม
เห็นแต่ในคลิปเขางามเนาะงามเนาะ
เดี๋ยวผมไปหน้าบ้านก่อนเด้อแม่
เอาชิมชิมชิม มันเข้มหรือจาง
เดี๋ยวสิซิมนะครับ
บวชใส่เกลือ ชิมชิม
นี่มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คั่วกุ้งแล้วเดี๋ยวก็ปลาเผา พ่อไป พ่อแล้ววะ
พอดีพอดี มาซิมก็ได้ก็แม่ซิมน้ำก็ได้
พ่อแม่จะพาเผาปลาแล้ว
โอ้
นะครับผมอันนี้คือบอกกันไว้ก่อนแต่คือมันเป็นความตั้งใจที่ลุงมาเห็นตาทนยายย้อยแล้วแกรัก
โอ้ยลืม
แกเอ็นดูยายย้อย ก็หลายๆคนเนี่ยที่เอ็นดูยายย้อยกับตาทน ก็มันเป็นความเอ็นดูเป็นความ รักแล้วก็อยากจะให้ อันนี้ไม่เคยเรียกร้องอะไรทั้งสิ้นนะ
เป็นความตั้งใจของลุงเอง
อันนี้ก็คือบอก เป็นความตั้งใจของลุง
กันเมื่อวาน
มีแต่ลุงกับยูทูบเบอร์นะครับ
เห็นด้วยกันทั้งหมด
แล้วอย่ามองว่าพวกผมมาทำเป็นเพื่อบริจาคนะ อันนี้ก็คือพูดไว้ก่อน คือไม่เกี่ยวเลยพวกผมไม่ได้เรียกร้องอะไร พ่อแม่ผมไม่ได้เรียกร้องอะไร ห้ามเลยนะ อันนี้บอก FC เลยนะว่า ห้ามมาแตะพ่อกับแม่ผมนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นผมยกเลิกหมดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมคือพวกผมไม่ได้แบบนั้น แต่คือพ่อ ลุงกับป้าเอ็นดูยายย้อยกับตาทน ผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะ ก็เลยอยากจะบอกกันไว้ก่อน
เป็นน้ำใจนะคะ
มันเป็นน้ำใจที่ลุงพลป้าแตนเขาอยากจะมอบให้ยายย้อย
ใจ
แล้วหลายๆคน FC หลายๆคนเขาก็อยากมอบให้ยายย้อยกับตาทน
เพราะพวกเรามีแต่สายบุญทั้งนั้น
ใช่ คือ มันมีประเด็นไง มันเริ่มมีว่าพวกผมมาทำเพื่อ
อะไรก็มีหมดนั่นแหละ
คืออันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปก็ ถ้ามาแตะพ่อกับแม่ผมคือผมไม่ยอมนะ อันนี้ผมพูดง่ายๆเลยคือ ผมไม่ยอมถ้าต่อแตะพ่อกับแม่ผมอ่ะ
ครับ ก็ ประกาศไว้เนาะอาชิต
อันนี้เป็นความตั้งใจของลุงที่เขาเอ็นดูพ่อกับแม่ผม
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ เงิน
รับบริจาค
รับบริจาคอะไรใดๆทั้งสิ้น ผมไม่เคยเรียกร้อง ผมไม่ได้เรียกร้อง คือใครอยากจะให้ก็แล้วแต่ครับ
ตามศรัทธา
ตามศรัทธา เพราะว่า
ไม่ได้เปิดรับนะคะ
ผมไม่ได้เปิดรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ
คุยกันภายวงในเรา
เราก็มีแค่ YouTube เราก็เป็นมันเป็นน้ำใจของแต่ละคนที่คนเขาเอ็นดูพ่อกับแม่ผม
ใช่ ใช่ ถ้ามีน้ำใจมาชิดไม่รับเขาก็เสียใจกันหมด
ใช่ครับ มันน้ำใจของทุกคน
ค่ะ
อันนี้แหละ ผมก็เลยบอกว่าอยากประกาศไว้ตรงนี้ว่าคือแบบคือมันเนาะอย่าแตะพ่อกับแม่ผมแค่นั้นเอง
ครับ
สิ่งที่ผมกังวลอยู่ทุกวันเนี้ย
ก็ฝากให้เข้าใจนะครับ
ใช่
ใน
ผมกังวล
จุดนี้เนาะที่พวกเรามาทำกัน
จุดนี้เพราะว่าผมก็เริ่มเห็นแล้วพวกคอมเมนต์ที่แบบว่า รอรับบริจาคไม่ใช่ครับพวกผมแค่แสดงตัวตนของพวกผม
คอมเมนต์ไม่
ผมบอกอยู่ตลอดว่า บ้านผมไม่ใช่แค่มีแค่หลังนี้ แต่พ่อกับแม่ของเขาเลือกมานอนแค่ตรงนี้
ครับผม
แล้วก็มันที่สะดวกสบายอยู่ในหมู่บ้านผมก็มี แต่ผมไม่เปิดเผยแค่นั้นเอง ผมก็บอกอยู่เสมอนะครับ แต่ลุงกับป้าเขาไม่เห็นแล้วเขาอยากทำให้อ่ะ เขาเอ็นดูยายย้อยนี่นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่
ยิ้มย้ำเช้าทุกมือเนาะ
เรายิ้มเก่งเนี่ย
เรายิ้มแจ้งปล่อยแล้ว
ให้เราปกจังหน่อยนะครับ
ถ้าปกถ้าปกถ้าปกโอเค
อาทิตย์บ่ใจเอ็ม
ไม่อันน้อยได้10 นาทีเหรอ
อืม
ครับผม ขอบคุณครับ
ตอนนี้บ่ได้จำเป็นแค่ 10 กว่าข่อยก็ลง
เออ เฮาก็มัน
โอ้ แต่โน่นมัน
มันเป็นเรื่องราวไง
มันเป็นเรื่องราว
ยิ่งเราถ่ายนาน ใช่
คือตอนเนี้ย 12 ชั่วโมงผมก็ คนดูตอนเนี้ยคนดูย้อยๆ อ่ะ
สวัสดีก่อน
10 กว่านาทีก็เป็นหมื่นอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้พี่แฟนพี่เจนนะครับ
ไม่ได้
ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
แนะนำนะ แนะนำนะ
เนี่ย
แนะนำตัว แนะนำตัว
ผมชื่อแดงนะ แฟนคุณเจน แฟน
แฟนพี่เจน
ก็เป็นเจนจิราแฟมิลี่ไป
เจนจิราแฟมิลี่ ช่องยูทูบ แล้วก็เพิ่นก็มีผลิตภัณฑ์ของเพิ่นคือยาสีฟันเจนเฮิร์บ
ช่อง
จะเอามาให้ยายลองอยู่นะคะ ให้ยายลองใช้อยู่นะคะ
โอ้ ยาสีฟันนี่บ่
นี่แหละครับ เจ้าของยาสีฟันเจนเฮิร์บครับผม